สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเฉลยข้อสอบ Onet คณิตศาสตร์ ม3 ชุดที่ 1 นะคะ ชุดแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนเต็มเลขยกกำลังเศษส่วนทศนิยม อัตราส่วนร้อยละ แล้วก็พวกรากที่2 รากที่ 3 นะคะ คราวนี้เรามาดูว่าเวลาที่เราจะสอบ Onet เนี่ยเขามีหัวข้ออะไรบ้าง หัวข้อแรกก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ ซึ่งหัวข้อนี้เนี่ยจะออกประมาณ 5 ข้อ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติการบวกลบคูณหารเครื่องหมายต่างๆของจำนวนเต็ม คุณสมบัติเลขยกกำลัง การถอดรากที่2 รากที่ 3 อัตราส่วนร้อยละ แล้วก็พวกเศษส่วนที่เป็นเศษเกินคละมาบวกลบคูณหารกันนะคะ คราวนี้เรามาดูข้อแรกเลย คราวนี้ก่อนเวลาขึ้นแต่ละข้อเนี่ยอยากให้ pause วิดีโอแล้วก็ลองทำแล้วจึงค่อยดูเฉลยนะคะ หลังจากที่ pause แล้วเราก็มาดูเฉลยกัน อย่างอันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นจำนวนเต็มก็ทบทวนก่อน เมื่อจำนวนเต็มมาบวกหรือมาลบกัน และเราเห็นวงเล็บเราจะต้องกำจัดวงเล็บ ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันเราจะถอดออกมาได้เป็นบวก และถ้าเครื่องหมายต่างกันจะได้เป็นลบ เรามาดูข้อที่ 1เราจะเห็นว่าลบ1ตัวนี้มีลบตัวเดียวเพราะฉะนั้นจะได้เครื่องหมายเดิม แต่ตรงนี้เป็นบวกกับลบ อันนี้ก็เป็นบวกกับลบ เครื่องหมายต่าง เพราะฉะนั้นถอดออกมาจะได้ลบหมด เราจึงได้เป็นลบ1ลบ2ลบ3ได้เป็นลบ6ข้อนี้ถูก แต่เขาไม่ได้ถามข้อที่ถูก เขาถามข้อใดเป็นเท็จ <coughs> เรามาดูข้อขอนะคะ อันนี้ก็ได้ลบ1แต่อันนี้ลบกับลบ เครื่องหมายเหมือนกันลบกับลบได้บวก เพราะฉะนั้นคำตอบออกมาจะเป็นลบ1บวก2บวก3จะต้องได้4ไม่ใช่ลบ6เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเท็จวงไว้ก่อนเลย ต่อจากนั้นเราก็มาดูว่าจำนวนเต็มเนี่ยมันคูณกับหารกัน เราจะใช้หลักแบบเมื่อกี้ไม่ได้ เพราะมันเป็นการคูณหารและมีจำนวนเต็มลบ เราจะต้องนับเครื่องหมายลบก่อน เครื่องหมายลบถ้าเรานับได้เป็นจำนวนคี่ เช่นเป็น1อัน3อัน5อันอย่างนี้คำตอบจะได้ลบ และถ้าเรานับจำนวนลบได้จำนวนคู่คำตอบจะได้บวกข้อคอเราเห็นว่ามีลบอยู่3ตัวคำตอบจะต้องได้ลบ แล้วก็ทำการคูณ แล้วก็จะเขียนลบก่อน แล้วก็1คูณ2คูณ3ได้ลบ6ข้อนี้ก็เหมือนกันมีเครื่องหมายลบ3อันคำตอบได้ลบ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเศษส่วน อันนี้1ส่วน2หาร3ก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ได้ลบ1ส่วน6เพราะฉะนั้นข้อขอเป็นคำตอบที่ถูกสำหรับข้อนี้นะคะ ข้อต่อไปก็ให้พิจารณา เพราะฉะนั้นเราจะต้องเช็คทั้งกขอเพราะฉะนั้นเราก็เช็คเลยว่า ข้อกอได้เท่าไหร่ก็โดยทำด้านซ้ายก็หาครน.แล้วก็ด้านขวาก็คูณธรรมดานะคะจะเห็นว่าข้อกอคำตอบตรงกันข้อกอถูกต้องมาดูข้อขอก็7ยกกำลัง3ก็7คูณกัน3ครั้งนะคะได้343หารก็เปลี่ยนเป็นเศษส่วนเพราะข้อนี้คำตอบเขาเป็นเศษเกินใช่ไหมเขาเป็นจำนวนคละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำเป็นเศษเกินแล้วก็เป็นจำนวนคละเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าข้อขอก็ถูกต้องคำตอบที่ถูกต้องของข้อ4นี้จึงเป็นข้อกอไก่นะคะ ข้อต่อไปเราก็เมื่อเห็นอย่างนี้เราก็จะต้องเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนเพื่อง่ายในการคำนวณนะคะเมื่อเราเปลี่ยนอันนี้เนี่ยเป็น5ส่วน2กับ อันนี้คือ6เศษ1ส่วน4ก็คือ25ส่วน4จากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องรู้ว่าบวกลบคูณหารเนี่ยเมื่ออยู่รวมกันเราจะต้องทำคูณกับหารก่อนแต่ตรงนี้เนี่ยเราจะทำคูณง่ายกว่าเราตัดก่อนนะคะเราตัดก็ได้นี้แต่ตรงหารเราจะต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนแล้วจึงค่อยตัด จากนั้นคำตอบที่ได้ก็จะเป็น18เศษ2ส่วน5ซึ่งเราต้องมาอ่านคำถามว่าเขาถามอะไรเขาถามจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดแต่มากกว่าผลลัพธ์ผลลัพธ์เราคืออันนี้เราก็มาตั้งเลย18กับ19ผลลัพธ์เราอยู่ระหว่างเขาบอกว่าจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดแต่มากกว่าผลลัพธ์ก็คือ19เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือข้อ4แต่ถ้าคำถามเปลี่ยนเป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดและน้อยกว่าผลลัพธ์ก็จะกลายเป็น18เพราะฉะนั้นเราต้องอ่านคำสั่งให้ดีนะคะคำถามให้ดีนะคะ ข้อต่อไปก็คือเป็นเขาถามค่า n แต่ว่ามันเป็นเศษส่วนในการเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องปรับข้างล่างก็คือส่วนให้ เท่ากันก่อนเราจึงจะเปรียบได้เพราะฉะนั้นก็คือต้องหาครน.เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเราก็ใช้การหาร เพื่อที่จะหาครน.เพราะว่ามันเป็น3ตัวนะคะมันจะเร็วกว่าเพราะฉะนั้นครน.ของเราจะได้ออกมาเป็น72จากนั้นก็ทำตามปกติเลยทำให้ข้างล่างเป็น72ก็ข้างบนก็จะได้45 2n และ47ซึ่งจะเห็นความสัมพันธ์ว่า 2n ก็คือ46นั่นเองเข้าสมการ 2n เท่ากับ46 n จึงเท่ากับ23นะคะ และก็มาข้อสุดท้ายก็คือช่างไม้มีไม้3ท่อนท่อนแรกไม่มีปัญหา6เมตรเขาให้มาก็ใส่ไปแต่ท่อนที่2สั้นกว่าอยู่ 1.35 ง่ายๆสั้นกว่าก็ลบธรรมดา มันมาสำคัญที่ท่อนที่3เนี่ยเป็น1เศษ2ส่วน5เท่าของความยาวท่อนที่2ของแปลว่าคูณเรารู้ท่อนที่2แล้วแต่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเศษส่วนกับทศนิยมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคูณกันจะยากเปลี่ยนตัวนี้เป็นทศนิยมจะง่ายการเปลี่ยนคือทำให้ข้างล่างเป็นทำให้ส่วนเป็น10เป็น100เป็นพันเพราะฉะนั้นคุณยุ่นจะทำให้ 5 ตัวนี้กลายเป็น 10 เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนข้างล่างเป็น 10 เราจะได้เป็น 1.4 จากนั้นก็คูณเลย 1.4 คูณ 4.65 หรือจะเท่ากับ 4.5 คูณ 1.4 ก็ได้เหมือนกัน แต่วิธีการคูณทศนิยมเนี่ยก็คือให้คูณแบบไม่มีทศนิยมก่อน ก็คือเป็น 465 คูณด้วย 14 จะได้ 6,510 จากนั้นเรานับทศนิยมตัวตั้งและตัวคูณมีทั้งหมด 3 ทศนิยม เราก็ค่อยจุดนับจากข้างหลังมา 1 2 3 จุด คำตอบของเราคือ 6.51 เมตร นะ ก็ เราก็จบชุดที่ 1 ยังมีชุดที่ 2 ต่อนะคะ ติดตามต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ